เหตุใหญ่ที่พี่หนุ่มได้บอกไว้อะค่ะที่โรงพยาบาลย่านโชคชัยสี่นะคะเป็นเหตุยิงกันแล้วคนก่อเหตุตอนนี้เสียชีวิตล่าสุดจากการตรวจสอบคือเป็นอดีตสามีที่ไปตามง้อภรรยาที่เป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้แต่ว่าง้อไม่สำเร็จ
ครับ
ช่วง สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเหตุการณ์เกิดขึ้นในแผนกเด็กของโรงพยาบาลค่ะอดีตสามีเข้าไปง้อภรรยาแล้วหลังจากนั้นมีปากเสียงกันทำนองว่ามาง้อขอคืนดีแต่ว่าแฟนซึ่งเป็นคุณหมอไม่ยอม หลังจากนั้นฝ่ายชายใช้ปืนยิงตัวเองต่อหน้าแฟนทันทีค่ะเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวผู้ก่อเหตุไปที่ห้องฉุกเฉินพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่สุดท้ายแล้วคนก่อเหตุเสียชีวิตแล้วนะคะตอนนี้รอพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบในจุดเกิดเหตุแล้วเดี๋ยวรอทางโรงพยาบาลมีการชี้แจงเรื่องนี้หรือจะมีการแถลงอย่างไรเพราะว่าตอนนี้บุคลากรของโรงพยาบาลไม่ได้เปิดไม่ได้ให้ข่าวอะไรกับทางสื่อมวลชนเลย
โอเคเนี่ยนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลที่โชคชัยสี่แถวๆโชคชัยสี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ ก็คือคุณหมอเนี่ยเป็นผู้หญิง
ค่ะ
อ่าแต่ว่าอดีตสามีเนี่ยตามไปง้อ
ตามไปง้อที่แผนกเด็กค่ะ
อืม แล้วฝ่ายหญิงเขาไม่ดีด้วยก็เลยยิงตัวตาย
ใช่
นะครับ